นักจิตวิทยากล่าวไว้ว่าอย่าเม้นเยอะอีสัตว์319
319
รองเท้า449ผู้หญิงเท่ากับมีรวยคุย
449
ขันหกกระปกสกปีหีสกปรก92 6 2 3 4 7 29 บาท
29
ไม่เต็มบาทคือเต็มจนล้น99
99
อย่าคิดว่าตัวเองไม่สวยไม่สวยจริงๆแหละแค่อยากไปคิด53
53
เด็กจบใหม่ประสบการณ์10 ปี59
59
ตักแต่พอดีไม่อิ่ม
ครับ
ตักมา
ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปทุเรศทุเรศนะ วันนี้นะครับ มาเปิดโปรไฟล์ YouTube นะครับ จริงๆ กูไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคลิปทุเรศทุเรศหรือลิปซิงค์ลงนะ จริงๆ ตั้งใจจะทำช่อง YouTube แบบสาระความรู้นะครับ ข่าวสารต่างๆ แต่บังเอิญว่ามันจับทางได้ ลงคลิปไอ้เนี่ยสาบานได้เลยว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน ลงไปคืนเดียววิว 8,000 พอจับทางได้ปุ๊บทีเนี้ยมึงเลย เดี๋ยวคนนู้นส่งอันนี้มา คนนู้นส่งเสียงนู้นมา กัดเอากัดลองลิปซิงค์อันนี้สิอะไรเงี้ย ก็แบบสนุกกันเลย ยิ่งทุเรศยิ่งแบบ คนดูยิ่งเยอะ ชอบกันจัง เวลากูแบบแลบลิ้นปิ้นตาอะไรเงี้ย ชอบกันจัด <laughs> นะครับ แต่เวลากูขายของน่ะ ยังจะร้องไห้ยอดวิว5 คน <laughs> 5 คนไม่ถึง10อะไรอย่างเงี้ย ลิปซิงค์ทุเรศทุเรศนะฮะนี่ยากๆนี่ไอ้เหี้ยยอดวิวหลายพันครับผม status จุดเด่น ซึ่งจุดเด่นกูมันได้แบบ กูไม่ได้นอนมา3 วันละ มีอะไรปะ อะไรแบบ
ไม่นอนมา3
เข้าใจปะ
วันแล้วมีอะไรป่ะ
แคปหมูปุ๊บเขาปิดหนีเลยเขาไม่รู้เยอะ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้คลิปนี้นะครับ จะเปรียบเทียบไปดูนะแล้วกูขายของยอดวิวเท่าไหร่แล้วเวลาลงคลิปสาระความรู้ยอดวิวคนดูเท่าไหร่ แล้วเวลากู ลงคลิปลิปซิงค์ทุเรศทุเรศยอดวิวจะเท่าไหร่นะครับผม แปะไว้ท้ายคลิป งั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับ กดติดตามนะครับ YouTube gussie gussie นะครับผม ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กัดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัดทำคลิปลิปซิงค์ ต่อไป เดี๋ยว จบคลิปด้วย อีกร่างหนึ่งมาก่อนเข้าส่งก่อน ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อน เฮียนี่ อีนี่หันหน้าหนี <laughs> เห็นบ้างอย่างเป็นการแสดงนะครับผม แค่นี้แหละครับบาย ไปลูกน้องแซนจะไปลูกน้องแซนแบบจะพา กูสมุนมือขวามาเลยนะเนี่ย เอาเถอะอีเหี้ยกูทำแล้วกู